วัดพระแก้วโบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร แผนผังวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงวัดเป็นศิลาแลงกลมทั้งท่อน สิ่งก่อสร้างในวัดวางเรียงเป็นแนวยาวในแกนทิศตะวันออกถึงตะวันตก ส่วนใหญ่ใช้ศิลาแลงในการก่อสร้าง เจดีย์กลมแบบลังกาองค์ใหญ่เป็นประธานอยู่กลางวัด ฐานทำเป็นซุ้มคูหาโดยรอบ มีสิงห์ยืนอยู่ด้านใน ด้านหน้าเป็นวิหารขนาดใหญ่ยกพื้นสูง ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์และพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ฐานชุกชีมีร่องรอยของโกลนพระพุทธรูปศิลาแลง ด้านหลังของวัดเป็นกลุ่มเจดีย์แบบต่างๆ มีฐานช้างล้อมรอบ เรียกกันว่าเจดีย์ช้างเผือก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย